สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการเรียนรู้ของห้องเรียนสีเขียวโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 นะครับ วันนี้มาในการสนับสนุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยจะนำท่านผู้ชมเข้าไปสู่บรรยากาศการเรียนรู้ของห้องเรียนสีเขียวขอเชิญรับชมได้เลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสีเขียวโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารครับ
สวัสดีครับ ผมนายโมครับ5โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร และนายวิษณุวัฒน์ศรีภูธรนักเรียนห้องม.6/5โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารเช่นกันนะครับ เราจะมาดูการชุดสาธิต เครื่องเป่าอากาศนะครับว่า ตัวไหนจะประหยัดไฟมากกว่ากันนะครับ ระหว่างแบบประหยัดไฟเบอร์ 5 กับ เครื่องเป่าอากาศแบบธรรมดานะครับ ไหนลองเปิดดูครับ เราจะมาดูนะครับว่าไฟฟ้า อันไหนจะประหยัดกว่ากันนะครับ ในเวลา 2 นาทีนะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ ในเวลา 2 นาทีนะครับ ผ่านไปนะครับ เรามาอ่านค่าเครื่องปรับอากาศแบบประหยัดไฟฟ้าฉลากเบอร์ 5 นะครับ ก็คือจะกินไฟ 75.2 โวลต์วัตต์นะครับ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับเครื่องปรับอากาศแบบธรรมดานะครับ ก็คือจะกินไฟ 90 วัตต์นะครับ เราก็รู้นะครับว่าเครื่องปรับอากาศแบบประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 นี้นะครับจะประหยัดกว่าแบบธรรมดานะครับ ถ้าท่านเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศนะครับ ท่านควรซื้อ อย่างที่มีฉลากเบอร์ 5 นะครับ เครื่อง เราก็ ครับเราจะซื้อบ้านนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกซื้อที่มีฉลากเบอร์ 5 นะครับ เราจะได้ประหยัด เลยนะครับ ถ้าเราจะให้ประหยัดลดภาวะโลกร้อนด้วย เราควรตั้งอยู่ที่ 25 องศาถึง 27 องศานะครับ สำหรับหน่วยนี้ก็ ขอบคุณครับ
คัด
ผมนายวิรวัฒน์นามสิริชั้นม.6/3 โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร
และผมนายสราวุธอ่อนศรีชั้นม.6/5 โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร
ครับ และนี่คือชุดสาธิตการเปรียบเทียบหลอดไฟนะครับ ซึ่งในชุดนี้เราจะเปรียบเทียบอยู่ด้วยกันอยู่ หลอดไฟ 2 ชนิดด้วยกันนะครับ คือ หลอดแรกนะครับคือหลอด ของ 36 วัตต์แบบ บัลลาร์ดแบบธรรมดานะครับ และ
หลอดผอม 28 วัตต์บัลลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับซึ่งหลอดผอมนี้จะ เป็นหลอดชนิดใหม่นะครับ ซึ่งจะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้ถึง 30% นะครับ และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 5 ล้านตันต่อปีนะครับ ครับเราจะมาเริ่มการทดลองทดสอบได้เลยนะครับ ครับเราเปิดไฟ สวิตช์ไฟนะครับที่ หลอด แบบธรรมดานะครับ ครับสังเกตได้จากค่ามิเตอร์ ครับ ค่านี้กินไฟไปที่ประมาณ 28 วัตต์นะครับ ครับ
เราก็จะมาเปิด หลอดผอมธรรมดา 28 วัตต์ไส้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
เราก็จะมาดูวัดค่านะครับ ก็อยู่ประมาณที่ 16 วัตต์นะครับ
ครับซึ่ง เมื่อ สังเกตได้จาก หลอดไฟฟ้าแบบผอม ประหยัดไฟเบอร์ 5 นี้จะประหยัดไฟได้ถึงประมาณ 13 วัตต์นะครับ ครับต่อไปเราจะทดสอบ ที่หลอด ไส้ธรรมดา หลอดตะเกียบธรรมดาและหลอด ไส้ธรรมดานะครับ ครับเปิดสวิตช์ สังเกตจากมิเตอร์นะครับ กินไฟไปที่ 63 วัตต์นะครับ
เราก็จะมาดูหลอดตะเกียบนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่มิเตอร์นะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ 14 วัตต์นะครับ
โอ้ซึ่งจะกินไฟต่างกันมากเลยครับ 63 วัตต์และ 14 วัตต์นะครับ ซึ่งหลอดตะเกียบนี้จะประหยัดมากเลยครับ ถ้าบ้านเรือนเราหันมาใช้หลอดตะเกียบนะครับ ครับต่อไปเราจะ
มา
ทดสอบ โดยเปิด หลอดตะเกียบทั้งหมด 2 หลอดนะครับ และหลอด ผอมประหยัดไฟเบอร์ 5 ของเรานะครับ เพื่อตรวจสอบกับหลอด ไส้ธรรมดาหลอดเดียวนะครับ ครับเปิดเลยครับ ครับ ไส้ หลอดไส้ธรรมดาของเรากินไฟไปที่ 63 วัตต์นะครับ และ หลอดทั้ง 3 หลอดนี้กินไฟไปที่ 43 วัตต์เองนะครับ โอ้โห ซึ่งจะแบบ ประหยัดไฟมากเลยทีเดียวนะครับ แค่ 3 หลอดนี้นะครับ ยังไม่ถึงแค่การใช้ไฟฟ้าของหลอดเดียวเลยนะครับ โอ้ ครับ ปิดนะครับ ครับในชุด ของการสาธิตเปรียบเทียบของหลอดไฟก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ 2 1 action
ผมนายเบญจพร บุญมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน่วยที่ 4 นะครับ ผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าเปลืองนะครับ ตู้เย็นตู้นี้นะครับ เป็นตู้ที่แสดงให้เห็นผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าเปลืองนะครับ มาดูภายในตู้กันครับ ครับ ภาพเหล่านี้นะครับจะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ เมื่อก่อนนะครับ ประชากรของเราน้อยนะครับ ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็น้อยนะครับทำให้การบุกรุกป่านะครับ การทำลายป่าก็น้อยนะครับทำให้สภาพธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความต้องการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ การบุกรุกป่าการทำลายธรรมชาตินะครับ ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับ ต่อโลกของเรานะครับ จนตอนนี้นะครับ เกิดมลภาวะมากมายนะครับทำให้บรรยากาศของเราเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับ มีผลต่อสิ่งมีชีวิตภายในโลกนะครับ เราจึงต้องหันกลับมาช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ และปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะให้อากาศของเรานะครับ กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
เอ้าจบแล้วบ่
ครับปัจจุบันนะครับมลภาวะในอากาศ เราจึงต้องหันกลับมาช่วยกันนะครับ รักษาสภาพแวดล้อมของโลกเราใหม่นะครับ โดยการปลูกป่านะครับ และใช้พลังงานน้อยน้อยลงนะครับ เพื่อให้อากาศของเรานะครับ กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้งครับ ครับผม หน่วยที่ 4 ก็มีแค่นี้นะครับ ผมขอฝากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็ช่วยกันรักษาธรรมชาติครับ ครับขอบคุณครับ